ท่านผู้ชมเชื่อผมนะฮะเกม Doors มัน easy อยู่ละใครๆก็ผ่านได้ถึงมันจะเล่นโซโล่ก็เหอะถ้าเกิดผมเปิดประตูนี้ได้ก็คือผมชนะโอเคฮะผมจบเกม Doors ได้ละโคตรง่ายเลยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้จักเกม Doors กันดีอยู่แล้วนะก็มันจะเป็นเกม simple simple นะนะไม่ใช่เกม horror นะเป็นเกมแนวอ่า adventure ผจญภัย open world นะนะแบบสำรวจโลกกว้างหากุญแจเปิดประตูไปเรื่อยจนถึงห้องที่หนึ่งร้อยเราก็จะสามารถจบเกมได้นะนะไม่มีอะไรนอกจากนั้นเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่อ่าสร้างสีสันแล้วก็สนุกมากเลยนะท่านผู้ชม ก็นะอ่าเนี่ยฮะนี่คือหนึ่งในอุปสรรคนะฮะอุปสรรคของเราก็คืออ่าตะแกรงเหล็กนะฮะที่มันกำลังปิดอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องทำการกดสวิตช์นะฮะให้มันเปิดเนี่ยอย่างนี้นะท่านผู้ชมถือว่าเป็นเกมที่แบบเออแก้ puzzle ที่แบบสนุกมากเลยนะท่านผู้ชมเป็นเกมแบบแก้ puzzle ที่แบบดีสุดในประเทศไทยนะฮะ เอาล่ะเราเข้าไปเลย ห้องต่อไปห้องที่เก้า โอเคห้องเดิมมีของไหมอุ้มไฟแช็กตอนนี้เราได้อุปกรณ์ที่จะทำให้ทุกๆอย่างนั้นสว่างขึ้นในพริบตานะนะก็คือไฟแช็กนั่นเองอ้อดูเหมือนว่าผมจะเจอห้องสมุดนะฮะหาสวิตช์เพื่อจะไปเปิดตะแกรงดีกว่านะครับท่านผู้ชม อ่า ถึงแม้กูจะเล่นกี่รอบก็ยังหายากเหมือนเดิมเลยนี่ไงผมเจอสวิตช์แล้วกดปุ๊บโอเคเราไปห้องต่อไปกันเลยนะฮะห้องที่สิบเอ็ด ชึบเปิดสิเฮ้ยโอเค อุ้ยรู้สึกว่าห้องนี้จะค่อนข้างมืดนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นที่ต้องใช้ไฟแช็กที่เราเก็บมานั่นเองนะฮะว้าวห้องต่อไปนี่เหมือนจะเป็นห้องทำงานนะผมจำได้ว่าห้องแถวนี้มันจะมีของเยอะผิดปกติโอ้ดูเหมือนว่าผมจะเจอ lockpick นะฮะก็เอาไว้ไขห้องที่มันจะเป็นที่ต้องใช้กุญแจแต่ผมขี้เกียจไขกุญแจนะก็นั่นแหละก็สามารถใช้เจ้านี้ได้นะผมมีสามอันแล้วตอนนี้ก็ผมจะเป็นที่ต้องใช้คุ้มนะฮะ ไฟกระพริบเอ่อ เข้าไปเลยไม่ต้องคิดมาก เสียงดังชิบหายเลยตัวเมื่อกี้โอเคฮะเราไปต่อกันเลยเราไม่จำเป็นที่ต้องไปสนใจมันนะฮะโอเคห้องนี้ต้องใช้กุญแจเราไปหากุญแจกันเถอะ ห้องนี้มีโต๊ะทำงานฮะน่าจะมีของอยู่อ๋อวิตามินฮะจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็น dream ได้นั่นเองนะฮะโอเคกุญแจอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนไม่ใช่เงินกูต้องการกุญแจสัตว์อ๋อไงเจอละไป let's go เอาจริงบางครั้ง gameplay ก็น่าเบื่อนะ ว้าวทุกคนดูนั่นสิดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะเจอทางแยกนะก่อนอื่นแล้วผมขอค้นของก่อนเลยโอเคไม่มีอะไรฮะเราไปกันเถอะ กูกูเลิกพูดเสียงแบบนี้ดีกว่าว่าแม่งคลีนมากเลย ไฟกระพริบ เอาไงดีโอเคเข้าแม่งเลย กากฮะ มึงลมแรงเหรอ มึงจะล้มทำไมวะ หลังๆพวกของอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีเลยฮะถึงประตูที่ยี่สิบเจ็ดแล้วไป โอ้โหดำเมี่ยมเลยมึง กู don't care อะไรทั้งนั้นกูเดินหน้าต่อไปเดี๋ยวชีวิตก็ดีขึ้นเอง easy ถ้าเกิดให้หากุญแจก็จะยากขึ้นหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้แดกเบนดี้จะกัดไข่ผมมาท่านผู้ชมน่ากลัวมากๆเลยฮะผีตัวนี้ แถมชื่อก็อ่านยากด้วยไฟกระพริบ มาปะวะ โอเคมาเข้าเลย โอ้ไอซีกมาเพื่อนเอเลสไอนะก็ถ้าเกิดไอซีกมานี่ถ้าเกิดไฟดับก็ไม่ต้องกังวลนะเพราะมันเป็น โอเค อ่าไปเลยแล้วกัน let's go โอ้โหข้างหน้าต้องใช้กุญแจซะด้วยไม่เป็นไรกูมี lockpick ยังเหลืออีกตั้งสองอันมึงจะขยันกับพริบทำไมนักหนาวะโอ้โหทางยาวๆแบบนี้รู้เลยฮะจะเกิดอะไรขึ้นเอาล่ะ กูไม่แคร์กูค้นของ โอเควิตามินฟรีกูค้นของมั่วๆแล้วกูเจอโคตรโหดเลย อ่านั่นไงกูว่าละ ตัวใครตัวมันละครับจังหวะนี้กูไปแล้วจังหวะนี้กูแดกวิตามินไปแล้วแดกสเตียรอยด์ไปแล้ว ก้มโอเคไปตรงนี้ทางแยกโอเคทางนี้ ไปกู IShowSpeed มาก ก้มต่ำโอเค พุ่ง อ่าทางไหนทางไหนทางไหนตรงนี้อ่าชิดกูไปผิดทางอ่าอ่าอ่า พุ่งหลังมาเลยโอเคโอ้ยมือเป็นล้านเลย เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิผ่านผ่าน เย่เซอร์ ไอ้กาเลย โอ้ไอ้ซิงวิ่งเฉียงเหรอเฮ้ยซิงแม่งวิ่งเฉียงโคตรน่ากลัวแล้วท่านผู้ชมอุ้ยตรงนี้ต้องทำงานอีกแล้ว อ้าวได้วิตามินคืนคุ้มจัดเลย โอเคต่อไปห้องที่ห้าสิบอันนี้แหละคือปัญหาของผมผมจะเป็นที่ต้องสู้กับไอ้เจ้า Figure แล้วก็ถอดรหัสไปด้วยเพื่อที่จะออกไปจากห้องนี้ให้ได้ โอเคมา step ก็คือเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเคทุกคนเราเริ่มจากการหาสมุดก่อนเลยนะฮะก็ มันหาค่อนข้างยากโอเคนี่หนึ่งอัน โอเคเลขศูนย์ก็คือห้าหรือวงกลมก็คือห้านั่นแหละโอเคเจอแล้วหนึ่งโค้ดมันจะมีอยู่เก้าตัวนะท่านผู้ชมแต่โค้ดที่เราจะเป็นที่ต้องใส่เพื่อออกประตูเนี่ยก็คือห้าตัวนะฮะ โอเคแถวนี้ไม่มีโอ้นั่นไงไอ้ Figure โอเคฮะเหมือนมันจะไม่มางั้นผมหาสมุดโอเคเจอแล้วหนึ่งสี่เหลี่ยมคือเจ็ดโอเค ผมต้องมองให้ดีๆ ไอ้ Figure นี่ถ้าเกิดมันเจอเราคือแบบมันจะวิ่งเร็วโคตรๆอะ แล้วคือหูแม่งก็ดีโคตรๆเหมือนโอเคเจออีกหนึ่ง x คือศูนย์โอเค โอเคครับผมรู้สึกเหมือนมันกำลังจะมาเดี๋ยวผมแอบข้างบนก่อนละกันสมุดแถวนี้ไม่มีโอเคมีหนึ่ง ดาวเท่ากับหกโอเคตรงนี้มีไหมไม่มีโอเคเข้าตู้ก่อนละ ผมแอบในนี้มาประมาณสองสามนาทีแล้วผมคิดว่ามันน่าจะไปแล้วนะ อ่าโอโอเคมีอีกหนึ่งตรงนี้คือสามเหลี่ยมเป็นห้า ไอ้ Figure อยู่ข้างล่างเดินขึ้นมาโอเคกูแอบที่เดิมรออีกสิบห้านาที ชั้นบนสมุดไม่ค่อยมีเลยแฮะ ชั้นบนนี่หายากว่ะ อ่าไม่มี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 โอเคมีหนึ่ง โอเครูปเพชรก็คือศูนย์เหมือนกันโอเคมันกำลังเดินขึ้นมา กูเข้าตู้หลังละเอ้ยกดเข้าไปดิ เฮ้ยเออ กูกด E ไม่ติดด้วยเฟี้ยวมากเลย โอเคฮะจังหวะนี้ผมจะทำการลงข้างล่าง แล้วก็เข้าตัวนี้แหละ อ้าวมาแล้ว เกมแนว rhythm มึงดูถูกผู้เล่น Friday Night Funkin' มากเกินไปแล้วเพื่อน มึงไม่รู้หรอกว่า skill กูระดับไหนอ่ะ ผมบอกเลยผมจะไม่พลาดสักตัว ถึงแม้ว่าก่อนอัดผมจะแบบเอ่อพลาดมาโคตรเยอะก็เลยนะ โอเค มันไปละ ทางสะดวก เดี๋ยวรอจังหวะออกตู้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเก็บกระดาษตรงนี้นะฮะ เป็นชิบหายกูเผลอกดเดิน กูเดินแค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า วินาทีมึงยังเดินมาหากูเลยเหรอเนี่ย หูมึงขนาดไหนว่าจะว่าไปหูมึงอยู่ตรงไหน ตอนนี้ผมได้กระดาษแล้วก็ Figure อยู่ไกลเหมาะกับการหาของโอ้นี่ไง โอเคหกเหลี่ยมคือเจ็ด อ้าวล่ะมีตรงไหนอีกวะ ผมคิดว่ามาหาทั่วแล้วนะ เฮ้ Figure แม่งมากูเข้าก่อนแล้วกันไป น่าน่าไฟในฟังกินมาอีกแล้ว X คือรหัสตัวแรก หกเหลี่ยมคือรหัสตัวสอง สามเหลี่ยมคือตัวสาม ดาวคือตัวสี่ ตัวห้าคือห้าเหลี่ยม อ่า ผมขาดตัวห้าเหลี่ยมตัวเดียวแฮะ ถ้าเกิดเรียงเป็นตัวเลข x ก็คือศูนย์ หกเหลี่ยมก็คือ อ่า เจ็ด แล้วก็สามเหลี่ยมคือห้า ดาวคือหก แล้วก็โอเคแม่งมาละ ผมต้องไปหาสมุดหกเหลี่ยมอันเดียวอะแล้วผมก็จะผ่านได้เลย เพราะว่าผมขาดแค่ไออันนั้นตัวเดียวละ ส่วนตัวอื่นนี่คือผมเจอหมดแล้วไง เดี๋ยวผมต้องไปหาหกเหลี่ยมรอบ map อีกรอบนึงอะเผื่อเจอ ไอ้ไอ้นี่เด็กห้าเหลี่ยมไม่ใช่หกเหลี่ยมเออกูเมา โอเค Figure อยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมต้องไปหาใหม่เดี๋ยวผมจดไว้ก่อนแล้วกันนะศูนย์เจ็ดห้าหกอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรไม่รู้ ที่รู้คือผมต้องหาสมุดให้เจอให้ได้ โอเคครับผมช่างหัวสมุดอันสุดท้ายแม่งแล้วแม่งหาไม่เจอสักทีผมวนหามาสามสี่รอบแล้วนะแล้วผมแม่งก็เกือบโดน Figure ฆ่าไปด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไอ้ห้าเหลี่ยมอันสุดท้ายเดี๋ยวผมจะลองสุ่มๆดูแล้วกันนะก็มันมีประมาณเก้าตัวแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวผมลองสุ่มๆดูแล้วกันนะเผื่อจะได้ก็ยังดีกว่าไปนั่งหาแล้วโดน Figure ฆ่าไปแดกอะศูนย์เจ็ด ห้า หก อีกตัวหนึ่งอ่ะเอาเป็นสามแล้วกัน let's go ไม่ได้อ่าโอเคแม่งมาแล้วกลับกลับด่วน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 เลย รอบนี้ผมเอาเป็นศูนย์เจ็ดห้าหกหกแล้วกันนะ อันนี้คือรอบที่สองก็ถ้าเกิดไม่ได้ก็ยังเหลือเยอะแต่แม่งเข้ามาอีกแล้วมันขัดจังเลยเนี่ย เข้าตู้ไป ศูนย์เจ็ดห้าหกหกได้ปะรอบที่สองถ้าได้ไหมได้เหรอ โอเค let's go ลาก่อนไอ้ Figure ไอ้ตูนเหม็นไปละบ๊ายบายกูมายุ่งกูมายุ่งกูมายุ่งไปละไปละไปละบ๊ายบายโอเคไปรอด easy หลังจากผ่านด่านที่ห้าสิบไปได้รู้สึกว่าไอ้พวกไอ้ Seek หรือไอ้พวก Squish หรืออะไรพวกนี้มันจะเดือดขึ้นเยอะเลยนะคือแม่งมาบ่อยชิบหายเลยหลังๆนะ อืมไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ค่อยเจอ lockpick วิตามินหรืออะไรพวกนี้เพิ่มเติมแล้วท่านผู้ชม โอเคต่อไปห้องที่ห้าสิบเก้าแล้วโอเคไฟกระพริบหนักเลยโอ้โหแม่งล้มต่อหน้าเลย ไป่ะเข้า ผมโชคดีอย่างหนึ่งเว้ยคือรอบนี้ผมไม่เจอไอ้ฮันกับไอ้ไอเพราะว่าแม่งไอ้ไอนี่คือแบบเรามองมันไม่ได้ส่วนไอ้ฮันนี่คือแบบมันรับมือยากไง แล้วก็ไอ้เอ็มบุชด้วยโชคดีที่ผมไม่เจอสามตัวนี้นะถ้าเกิดผมเจอแบบโอ้โหมีสิทธิ์ตายสูงเลย โอเคต่อไปห้องที่หกสิบสามไม่มีอะไรเลยต่อไปไปห้องที่หกสิบสี่ ปึ๊บอ่าชิบหายไฟกระพริบละ ห้องต่อไปโอ้โหดำเมี่ยมอีกแล้วห้องนี้ใช้กุญแจปะ โอเคไม่ใช้ไป let's go โอเคห้องนี้มีท่อผมจะเป็น impostor ให้ได้เลยสักวันปึ้งเข้าไป ฮ่าฮ่า เฮียกูตกใจนึกว่าไอ้ Squid มาเฮียมึง เกมนี้มันชอบแบบสุ่มเสียง random อะ อีกแล้วแล้วละไอ้เฮ้ยยุงอะไรอะกูวะวันหนึ่งจะเดินเข้าป่าฉันเจอควายตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้รัดห้องมืดนานไงกูว่าละ ไฟแช็กผมก็เหลือครึ่งหลอดเรียบร้อย ของใกล้จะหมดละคือแบบอยากเจอแบบของแบบเติมสักนิดหน่อย มืดอีกแล้วใช่ไหมนะ นั่นไง ห้องมืดเจอบ่อยมากเลยฮะช่วงหลังๆห้องที่ห้าสิบเนี่ย มีของไหมนบไม่มีไม่มีอะไรแจกให้กูละกูรู้สึกเศร้ามากเลยโอเคฮะต่อไปห้องที่เจ็ดสิบเจ็ดโอ้ไฟกระพริบอีกละ อุ้ยไฮไฮไฮเฮ้ยผมเกือบโดนตู้แดกแล้วเมื่อกี้ โอเคฮะด่านนี้สวย อ่ามีด่านเดียวในเกมนี้นะฮะเนี่ยอันเนี้ยสวยสุดละ ผมชอบมากเลยอันเนี้ย โคตรเท่เลย โอเคฮะต่อไปประตูที่เจ็ดสิบเก้าเปิดเข้าไปจะมีอะไรรอผมอยู่เปิดสิโอเคไฟกระพริบอีกแล้ว อ่าอันนี้ไม่น่าใช่ไอรัสหรือแอมบูธหรืออะไรนะฮะก็น่าจะแค่ไฟกระพริบเฉยๆมั้ง ห้องต่อไปห้องที่แปดสิบไม่มีอะไรดูเหมือนว่าผมจะเจอไอซีอีกแล้วว่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดไฟกระพริบหรือไฟดับก็ไม่น่าจะมีปัญหาเอออีกแล้วทุกครั้งที่กูพูดแบบนี้ไฟมันจะต้องดับตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะ let's go ไฟแช็กมันก็ไม่ค่อยติดแล้วนะ โอ้โหทางแบบนี้ทางที่คุ้นเคยท่านผู้ชมหยิบวิตามินรอเลย อ้าว่าไงซีกเพื่อนเก่าที่เพิ่งเจอกันไปเมื่อประตูที่สามสิบนะ โอเคซีกตัวใครตัวมันจ้ะเดี๋ยววันนี้แดกวิตามินวิ่งไปเลยโอเคเดี๋ยวประตูไปถูกอ่าฝั่งนู้นฝั่งนู้นที่กูติดกำแพงไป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 ต่อไปต่อไปต่ออ่าห้องไหนห้องไหนโอเคฝั่งข้างหน้าฝั่งข้างหน้าฝั่งหน้า ปึ้งเออโอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้แดกวิตามินต่อไหมโอเคตอนนี้ยังแดกไม่ได้ฮะดับบาร์บิตี้ยังอยู่ปึ๊บเปิดเข้าไปโอ้โหเยอะจังวะโอเคข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าปึ๊บไปต่อเลยครับรออะไรโอเคหลบมือหลบมือหลบมือถ้าโดนทีตายเลยโอเคหลบไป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  หลอดโอเค ไอซิกเดินเฉียงโชว์หน่อยดิ ช่างเหอะไอซิกแม่งช้ามากผมเจอห้องนี้ต้องใช้กุญแจแล้วแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วใช้ lockpick หน่อยก็แล้วกันนะเพราะไหนๆมันก็จะจบอยู่แล้วโอเคปะโอ้ไฟกระพริบกันละโอเคเข้าตู้ เดี๋ยวก่อนนะเสียงแปลกๆอย่าบอกนะว่า ไออิมบูชมึงมาทำไมโอเครอมาอีกรอบ โอเคเข้าไป โอเคมันจะมาอีกไหม เอ่อโอเคมันมันน่าจะไปละตกใจมาเลยกูเจออิมบูชเนี่ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วโอ้โหห้องมืดห้องมืดอีกแล้วห้องมืดอีกแล้ว ต้องใช้กุญแจไหมไม่ต้องใช้โอเคไปได้เลย โอเคในที่สุด อุ้ยเฮียกูตกใจหมด อ้าวล่ะได้เวลาละไอ้ฟิกเกอร์ ขอทำใจแป๊บหนึ่ง โอเคด่านสุดท้ายมึงเล่นโซโล่มึงต้องทำได้เพื่อนเหมือนเรียนโบเฟน Let's go แอนิเมชันมึงดูแปลกๆนะแต่ก็ช่างมันเถอะ อ้าวล่ะจังหวะนี้ ลาก่อน เข้าละ มันจะไฟในฟังกินผมแน่เลยนั่นไง เดี๋ยวเรารอจังหวะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยๆออก โอเค let's go เดินเงียบๆ โอเคพอถึงบันไดแล้วกูไปเลยแล้วกัน เปิดปุ๊บ โอเคฮะตรงนี้จะมีกุญแจอยู่เก็บปุ๊บโอเคไป let's go ต่อไปจะต้องไปซ่อมแผงวงจรใน Among Us ฮะ ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะทำมันได้โดยเร็วนะก่อนที่มันจะมากัดคอผม โอเคเปิด ปุ๊บโอเค ในห้องนี้เราจะเป็นที่ต้องแก้ไฟนะซึ่งยากอยู่พอสมควรนะนะ สองหกเจ็ด แปด สี่ โอเคได้ปะครั้งเดียวได้ปะ แค่ครั้งเดียวได้ โอเคต่อไปอันที่สอง อ่าเจ็ด เจ็ดอยู่ไหนวะ อ่าแล้วก็แล้วก็สามแล้วก็หกแปดเก้าแล้วอะไรต่อวะ ได้สักครึ่งหนึ่งไหม โอ้ชิบหายละ อ่าสิบแล้วก็ สองเหรอสอง ได้ปะไม่ได้ขาดอะไรวะ อ่าหนึ่งไม่ต้องเปิดสี่ไม่ต้องเปิดแล้วห้าล่ะ ห้าก็ไม่ต้องเปิดไม่ใช่เหรออ่าอะไรวะ มันแป๊บหนึ่งนะดูใหม่เก้าเก้ามีแล้วสาม สองเจ็ดสิบ เดี๋ยวก่อนนะอ่าสี่เหรอ ไม่ใช่อันนี้ลดอ่า หรือว่าหนึ่ง หนึ่งปะ ไม่ใช่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ คำรามหาเตี่ยมึงเหรอ ถ้าเกิดเปิดไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะแปด น่านไงกูว่าละ โอเคแต่ยังเหลือที่สามอยู่ก็ อ่าขาดอะไรอีกอ่าห้าสามเก้า โอเคเรียบร้อยโอ้ย เอาละกลับขึ้นไปดิครับรออะไร อ๋อชิบหายแล้วมันมาละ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 แล้วกูจะย่องทำไมวะแล้ววิตามินหมดละวิ่งเร็วเร็วเร็วไอ้กันวิ่ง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 มึงเล่นบอกคนนั้นมึงต้องผ่าน ชิวเฉียด ผมสัญญาว่าผมจะไม่กลับมาเล่นเกมนี้อีก